หึ
หมาตะเกียบมาก ตะเกียบบอกว่ามันไม่กินข้าวเลย
ได้ยินแล้ว
จะไป มันจะไปกินได้ไงมันกินอยู่นี่สามชามสี่ชาม
นิริน ลูกใครลูก หนูลูกใคร ลูกพ่อเนาะ แม่เอามา
ทุกตัวเลย
แม่เอามาทุกตัวเลย กลายเป็นลูกพ่อหมดทุกตัวเหมือนกัน หืม
แล้วเข้าตัวว่ากูตีตีมันนะ
ตั้งแต่ตูตู ลุงกี้
ยกเว้นเตี้ยนะ ตัวเตี้ย
ลุงกี้ซีซ่าโมนา ทาเซียลุงกี้พี่โบ ซัมเหมาเตี้ยน้อยตีน้อยกาหล่ำเจสซี่ข้าวตูชาลี ปุปิ พี่หง
ยกเว้นตัวเตี้ย
ยกเว้นตุเตี้ยมัน รูปอยู่ในโทรศัพท์เก่าเสียดาย